สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นการอ่านดวงภาพรวมด้วยพลังงานไพ่คู่บุญนะคะอาจารย์ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะคะ และก็เจ้ากรรมนายเวรของท่านนะคะ ช่วยเปิดทางให้อาจารย์ทำนายทายทักดวงชะตาของท่าน ได้แม่นยำชัดเจน ถ้าเป็นเรื่องราวดีๆ ขอให้เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นจริงโดยเร็วค่ะ เราเริ่มต้นการสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูกันนะคะว่าปักนี้มีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้างค่ะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ อาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้นะ ใครที่คิดเรื่องของการเดินทางทำเรื่อง อ่า การเดินทางนะคะ ทำเรื่องวีซ่าอะไรแบบนี้ถือว่าผ่านจะได้เดินทางไกลนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะแค่ เดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่แต่เป็นไพ่การเดินทางและ เดินทางราบรื่นนะคะ หมายเลข สี่สิบหก คู่ธาตุน้ำนะ คู่ธาตุน้ำคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะ เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ ทำอะไร ก็สำเร็จดวงท่านจะไม่หยุดนิ่ง มีการเคลื่อนไหว มีพลังงานที่ดีมากๆในความหมาย ดาวพุธกับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำด้วยนะคะ โอเค พลังงานใบถัดไปนะคะ พลังงานไพ่บอกว่า อ่า คิดอยู่นะคะ ท่านกำลังวางแผนในเรื่องของ การหาเงินหารายได้ที่มันแบบต่อยอด ไปเรื่อยๆ เหมือนท่านจะเป็นคนจินตนาการเก่งก็ได้ ไอเดียความคิดเนี่ย โอ้โห แบบ บอกเลยว่าเลิศมากๆนะคะ การที่เรามีไอเดีย ความคิดที่แปลกแหวกแนว การที่ เอิ่มอาจารย์มองคนเรานะ ถ้าเราไปเห็นอะไรมาแล้วนำมาประยุกต์ อ่า ประยุกต์ใช้ ดัดแปลง เราไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ไปลอกใครเข้ามาทั้งหมด แต่การที่เราไปเห็นแล้วนำมาดัดแปลงแล้วทำให้มันดีขึ้นน่ะ นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ท่านอาจจะอยู่ในข่ายแบบนั้น ซึ่งถือว่าดี การพัฒนาการต่อยอด อะไรก็ตามที่เราเห็นแล้วเรามาประยุกต์ อ่า นะคะ มันก็ยิ่งทำให้ความสำเร็จมันเร็วขึ้น นะ เรื่องของเงินเรื่องผลประโยชน์นะคะ ก็จะเข้ามาได้เยอะขึ้นนะคะจากจากสิ่งที่ท่านแบบมีไอเดียหรือความคิดหรือไปเห็นอะไรมาแล้วมาประยุกต์นี่คือความหมายนะคะ แล้วก็หมายเลขตำแหน่งการเงินของท่านคือหมายเลขอ่าสี่สิบแปดนะคะ ต่อไปในตำแหน่งสหชาการคอนแทคติดต่อนะคะ อ่าปกติไพ่ใบนี้นะคะ แล้วแต่มุมมองนะ ถ้าอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ได้มองว่าไพ่ใบนี้เสียนะ ถ้ามองในแง่ดีคือเราสามารถดูดซับดูดกลืนเอา สิ่งดีๆเข้าหาตัวเรานะอ่าไพ่เลขแปดดาวราหูนะคะอ่าเป็นสัญลักษณ์ เหมือนสัญลักษณ์ของราหูใครๆก็จะรู้นะคะ แต่ที่จริงราหูเนี่ย การบูชาก็ให้คุณให้โชคโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภ ท่านอาจจะมีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ดูดซับเอาเงิน ดูดซับพลังงานโชคลาภเข้าหาตัวแบบ เยอะแล้วเข้ามาแบบ infinity นะคะ เข้ามาแบบไม่ไม่จบไม่สิ้นอ่ะ เข้ามาได้ตลอดเวลาอย่างนั้นเลยนะคะ โอ้โห ไพ่ดูดิคะ อ่าหกสามนะ คู่มิตรใหญ่เลยฮะ พลังงานมหาศาลเป็นรูปช้างสามเศียรอ่าก็นึกถึงพระพิฆเนศก็ได้นะคะ เป็นเทพแห่งความสำเร็จ นะ ท่านไหว้ขอพรได้หรือบ้านท่าน อาจจะกราบไหว้บูชาอยู่ โอ้ยิ่งถูกดวงเลยค่ะ บ้านอยู่แล้วรวย อยู่แล้วมีความสุข ทุกคนในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะคะ พลังงานที่ดีมากนะ ในตำแหน่งลูกน้องบริวารรางวัลชีวิต หมายเลขห้าสิบสามอันนี้ก็เป็นตำแหน่งเสี่ยงโชคด้วยนะ อ่านะคะ เพราะเป็นตำแหน่งบุตตะแปลว่าการลงทุนการเสี่ยงโชคจะได้ รางวัลอ่าได้รับความสำเร็จอืมรางวัลแบบแจ็คพอตเลยอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ หรือได้ข่าวดีในเรื่องของการลงทุนอ่าอะไรไปก็ตาม ท่านก็จะได้ กำไรมหาศาล นะคะเอ่อแล้วก็เป็นเรื่องของลูกน้องบริวารดีด้วยช่วยเหลืองานท่านได้ดีมาก หรือถ้าใครมีบุตร ก็ต้องบอกว่าได้บุตรดีบุตรที่เข้ามาเสริม ทำให้ท่านทำอะไรก็สำเร็จ ท่านจะเคยได้ยินเนาะลูกเสริมอ่าเสริมพ่อแม่อย่างเงี้ยนะคะ หรือคู่สามีภรรยาเสริมกัน นะคะอันนี้ยิ่งดีมันเป็นการเบิ้ลในเรื่องของความโชคดีนั่นเอง ในตำแหน่งศัตรูไม่มีศัตรูนะคะพลังงานไพ่บอกว่า สิ่งเติมเต็มนะ สิ่งเติมเต็มก็จะกลายเป็นว่า เราจะไม่มีอะไรขาดนั่นเองมีแต่คนเข้ามาเติมเต็มความสุขเติมเต็มพลังงานดีๆให้กับท่านหรือแม้กระทั่งถ้าใครแบบ เอ่อคิดไม่ดีคิดไม่ซื่ออ้าวเขาก็แพ้ภัยไปเองก็ได้หรือเขากลับตัวกลับใจเพราะความดีของท่าน คนเรามุมมองเปลี่ยนไปได้นะคะ ถ้าเห็นคนหนึ่งแบบวิทำดีมากๆ คนที่เคยไม่ชอบขี้หน้าไม่อะไรก็ตามอ่ะ พอนานๆไปเขาก็จะเริ่มรู้ว่าคุณไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้ร้ายอะไรกับเขา หรือคุณไม่ได้เป็นหนังที่ใครเขาพูดอ่ามันคือความดีพิสูจน์ ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงไม่ได้มองเรื่องของการมีศัตรูนะคะ ในตำแหน่งคู่บอกว่าสนิทใจ ก็แสดงว่ารักใคร่กลมเกลียวกันดีแบบสนิทใจเชื่อมั่นในกันและกัน อันนี้ก็ถือว่าเสริมดวงค่ะ ใครมีคู่อยู่ถือว่าเป็นคู่แท้แล้วนะคะ ต่อไปในตำแหน่งสุขภาพถ้าไพ่วันนี้ก็อาจจะพูดตามหน้าไพ่ระวังเรื่องของอาหารการกินระวังน้ำหนักเยอะ นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับเพาะอาหารลำไส้ประมาณนี้ ต่อไปในตำแหน่งสุภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ หมายเลขสี่สิบเก้าไพ่บอกผู้กล้าหาญค่ะ เพราะฉะนั้นด้วยพลังงานของท่านเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนี่แหละค่ะ ท่านจึงได้รับโอกาสดีๆได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าเจ้านายหรือถ้าท่านทำ ธุรกิจส่วนตัวธุรกิจท่านก็จะเติบโต อ่าได้ผลประโยชน์ได้กำไรอ่ามหาศาลก็ได้นะคะ ในตำแหน่ง กรรมะอ่าหมายเลขหกแปดคู่สร้างคู่สม ถ้าเป็นเนี่ยแหละค่ะถ้าเป็นคู่รักก็แปลว่า เขา เป็นคู่ของเรา นะคะเพราะถ้า คือถ้าอ่านให้ลึกๆก็อ่านได้ไปอีกก็ได้ว่าตำแหน่งคนรักเราจะตั้งเป็นตนุกระดุมพระสหชาพันธุ เพราะฉะนั้นพันธุมันแปลว่าเนี่ยเห็นไหมเขาก็คิดว่าคุณคือคู่ของเขาอย่างเงี้ยแปลได้แบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคู่สร้างคู่สมหมายเลขหกสิบแปดนะคะ อ่าเป็นตำแหน่งที่เขาอยากเป็นครอบครัวเป็นมั่นคงกับท่าน นะคะแต่ถ้าการงานก็แปลว่าท่านจะได้รับการสนับสนุน นะคะ มีแบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าเจ้านายทุกอย่างละค่ะอันนี้คือการส่งเสริม คำว่าคู่สร้างคู่สมก็คือการส่งเสริมทำให้งานท่านมั่นคงก้าวหน้าเติบโตนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งลาภลอยหรือตำแหน่งงานเสริมโอ้โหหมายเลขเจ็ดสิบแปดพื้นที่แห่งความสำเร็จ งานเสริมรายได้เข้ามาต้องบอกเลยพอๆกับงานหลักก็ได้นะหรือท่านมีเพื่อน เพื่อนก็โอเคนะสนับสนุนได้ดีค่ะ โอ้โหตำแหน่งสรุปต้องบอกโอ้โหเลยนะดูสิคะทองคำดูอืมพลังงานไพ่ขุมทรัพย์ก็ได้นะอ่าขุมทรัพย์ ท่านจะโชคดีแหละแบบนี้นะไม่ว่าจะลงทุนอะไรหรือเสี่ยงโชคอะไรนะคะ ได้เข้ามาและเก็บรักษาไว้ได้ด้วยหมายเลขสามเก้าให้สรุปบอกเก็บรักษาไว้ได้เงินไม่รั่วไหล นะดูดิเก็บออมเห็นไหมท่านเป็นคน เขาเรียกว่าใช้เงินเป็นนะอ่ารู้จักเก็บออมรู้จักแบบ อ่านำเงินไปต่อยอดไปทำอะไรให้มัน เพิ่มพูนพอกพูนไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค เรามาต่อด้วยความรักคนมีคู่ค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่นะคะ อ่า พลังงานไพ่ The Chariot The Hermit สามดาบ ห้าดาบ อืม ต้องบอกเลยว่าชาวธนู อาจารย์มองว่าท่านเริ่มที่จะเข้มแข็งนะ อืม จากที่เอออาจจะยอมดูลักษณะนะพยอมเขาเพราะรักเขาอะยอมเขามาตลอดนะคะ ยอมเขามาตลอดเพราะรักเขา แม้ว่าเขาจะทำผิดอะไรกับเรา เราก็มองข้ามให้อภัยตลอด แต่ action ไพ่อะตอนเนี้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว ท่านจะเริ่มรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ปรับปรุงตัวเอง ถ้าเขายังทำตัวเหมือนเดิมไม่ดีขึ้น ไม่ให้ความสำคัญกับตัวท่าน ท่านพร้อมจะ move on อืม ดูดิคะ Chariot The Hermit เหมือนเข้าใจชีวิต เข้าใจเขาเรียกว่าเข้าใจสัจธรรมชีวิตก็ได้ เข้าสู่โหมดธรรมะปฏิบัติธรรมมากขึ้น การรู้อะไรมากขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจการปล่อยวาง เข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงมันคืออะไร คือการรักตัวเอง การทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะ ท่านจะมีความสุขกับหน้าที่การงานเนี่ย กับการที่เราได้รับการ เอ่อ ให้เกียรติการยกย่องอะไรประมาณนั้น ท่านจึงมองเรื่องของความรักเนี่ย มันทำให้ท่านเสียเวลา เออ เหมือนท่านรู้สึกว่าเสียดายเวลาที่ทุ่มเทไปนะคะ มาดูต่อค่ะ อัศวินไม้ เนี่ยท่านกำลังที่จะโฟกัสในเรื่อง โอ้โห บอกเลย ในเรื่องของงาน และทำสำเร็จ สำเร็จมากนะคะ ไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตามเนี่ยนะ ในเรื่องงานเนี่ย มันได้รับการตอบรับที่ดีอ่ะ ท่านมีเกณฑ์ถูกโปรโมทการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง และถ้ามองในความรัก ท่านก็เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ อาจจะมีคนเข้ามาชอบมาคุยหลายๆคนนะคะ เออ มีโอกาสสูงที่จะมีคนเข้าหาท่านเพิ่มนะคะ และยังไงอีก ท่านจะทำยังไง ดวงท่านจะเป็นยังไง พลังงานไพ่หกดาบ จะค่อยๆคลี่คลายปัญหา จะยืนหยัดด้วยตัวเอง จะไม่จมปักกับคนที่เขาไม่เห็นค่า จะไม่ทุกข์ทรมาน จะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันเหมือนกับการที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โทษทีนะคะ อาจารย์ไม่ได้มองกล้องเลย อืม เอ่อ พลังงานไพ่นะคะ มันสื่อถึงความรู้สึกว่า เราอะได้ผ่านบททดสอบ ในเรื่องของความรักกับคนคนนี้ คือเขาเรียกว่ามันเจ็บจนด้านชาไปแล้วอะ เออ มันเจ็บจนด้านชาจนไม่รู้สึกแล้วอะ แล้วมันกลายเป็นความรู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เรามีอะไรเราก็ทำของเราไป รักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง รับผิดชอบหน้าที่การงาน เนี่ย ใจท่านเริ่ม เริ่มถอยห่างออกมา เริ่มที่จะไม่ได้มีความรู้สึกที่ขาดเขาเราอยู่ไม่ได้ หรือเขาก็ไม่ได้มีความสำคัญในใจ เอ่อ ของชาวธนูอีกต่อไปก็ได้ เออ นะคะ อ่ะ อาจารย์ขอดูเพิ่มนะ ขอฟังท่านอีกครั้ง ที่เหมือนมีคนเข้ามา แล้วท่านจะ โอ้โห เออ ท่านจะคบไหม เนี่ย ถ้ามีคนเข้ามาแล้วมีความจริงใจแล้วเปิดตัวเลยนะ ไม่ต้องแบบมาเสียเวลา เออ ต้องพยายามอะไรอยู่นั่น โอ้ ไม่จำเป็น ถ้าเข้ามาจริงจัง อืม พร้อมที่จะรับไมตรีซะด้วยนะคะ แต่ท่านต้องดูให้แน่ใจก่อนนะ ท่านก็ไม่ได้ผีผามที่จะ เฮ้ย เขาเข้ามาแบบประชิดเข้ามาเสนอโน่นเสนอนี่นะคะ อ่า ท่านก็จะตอบตอบรับทันทีก็ไม่ใช่ แต่แค่ท่านก็มีความรู้สึกอยากที่จะเรียนรู้ ไม่อยากเสียโอกาสกับการที่จะ เอ่อ ได้เรียนรู้กับใครใหม่ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค มาดูคน คนนั้นบ้าง ขอไพ่อีกชุดนะคะ เขาคิดยังไงกับท่านตอนเนี้ยคนนี้คิดยังไง เด็กถือดาบอยากเอาชนะ ไม่อยากเสียคุณไป เหมือนเข้าใจแล้วว่าท่านคือคนสำคัญ ไม่อยากเสียคุณไปเพราะรักมาก อืม และยังไงอีก แล้วทำไมที่ผ่านมาไม่ชัดเจนล่ะ พอคุณแบบ ไม่ไม่ได้จะสนใจเขาอีกต่อไป เขาก็เหมือนแบบ อยากยื้ออยากขอโอกาส มีความรู้สึก ว่าเฮ้ยรักคุณมากอ่ะ เนี่ย คุกเข่าขอความรักขอโอกาสจากคุณ อ้อนวอนเลยค่ะ แบบเนี้ยไม่อยากเสียคุณไป นะคะ และยังไงอีกขอพลังงานไพ่เพิ่มค่ะ ยังไงอีกนะคะ โอ้โห ทำเป็นแบบ อืม นะคะ จะทุ่มเททุกอย่าง นะ อ่าขอโอกาสขอพูดคุย รู้แล้วว่า รักคุณมาก ไม่อยากเสียคุณไป คุณคือคนสำคัญจริงๆ อะไรประมาณนี้ นี่คือ นี่คือคนคนนี้ที่อยากจะแสดงความรู้สึก ถ้างั้นมาดูไพ่สรุปเลย สรุปแล้วความสัมพันธ์ชาวธนูกับคนเนี้ยเป็นยังไง จะไปต่อหรือพอกันแค่นี้ล่ะ Wheel of Fortune สี่เหรียญ คือพอสัญลักษณ์ Wheel of Fortune ขึ้นมาก็มีโอกาสจะ return แหละแบบนี้นะคะ สี่เหรียญก็ มีคนที่ ไม่ยอมแพ้เนาะ หมายเลขสี่เบอร์สี่เหรียญกับสี่ไม้เท้าก็คือ เขาก็พยายามที่จะต้องให้คุณใจอ่อนและรับไมตรีจากเขา นะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณ แล้วก็เหมือนกับจะบอกเลยว่า โอ้โห ก็ต้องพูดตามหน้าไพ่เนาะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า เขาพยายามอย่างมากจน เอาชนะใจคุณได้ เหมือนได้กลับมา ให้โอกาสซึ่งกันและกัน ในการพิสูจน์รักแท้ ที่จะ เหมือนกับชัดเจนเลยแหละเนี่ยไพ่อย่างเงี้ย เปิดตัว อ่านะคะ อาจจะไปถึงมั่นหมายแต่งงานนั่นแหละ นะคะ คือไพ่ชัดเจนก็ต้องพูดชัดเจนเนาะ อ่าถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณแบบ เออน้อยใจโน่นนี่นั่นก็ตาม แต่ตอนนี้เหมือนคลี่คลายนะคะ คลี่คลายแล้วกำลังดีขึ้น ถ้างั้น มาฟังข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่ โอ้เขาบอกว่าเขาอะแอบรักหรือรักคุณ รักคุณมานานแล้วก็จะรักตลอดไปตราบนิรันดร์ infinity นะคะเขาอยากจะเติมเต็มความสุข เติมเต็มความรักให้คุณ โอ้โหไพ่บอก เขารักคุณมากนะคะเพราะงั้นมาดูจากไพ่ Romance Angel แต่จริงคนเราบางครั้งก็อาจจะผิดพลาดกันได้นะคะ ก็ลองดู ลองดูนะคะ เผื่อเขาจะทำได้จริงๆเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะ อะไรที่เขาอยากจะบอกคุณอีก โอ้โห คุณยังทำให้เขารู้สึกหลงไหลเนี่ยคุกเข่า อืม คล้ายๆกันเลย ขอความรักจากคุณ ขอโอกาสจากคุณ เขาบอกเลยคุณก็เป็นคนที่จักรวาลน่ะ ส่งมาให้อ่ะ เขาอาจจะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอความรักแล้วได้มารู้จักคุณ เขาจึงแน่ใจว่าคุณคือคนที่เป็นคู่ของเขา เป็นโซลเมทเขานั่นเองค่ะ ต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ พลังงานไพ่ราชาเหรียญแล้วก็ Page of Cups อืม คนโสดน่าจะได้ข่าวดีแล้วล่ะค่ะแบบนี้ ปักนี้นะคะ จะมีคนที่ ฐานะดีอาจจะเข้ามาสองคน อาจจะเป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำ คนหนึ่งอายุมากกว่าคุณ คนหนึ่งอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ แต่ทั้งคู่หน้าตาดี นะคะ แล้วก็มารยาทดี แต่อีกคนที่อายุมากกว่าจะรวยมากๆนะ โอ้โห จะทำให้คุณค่อนข้างแบบหนักอกหนักใจในการเลือก เออ นะคะ เลือกใครดีนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม จริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิง เป็นชายปรับเข้ากับดวงนะคะ แปดดาบเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้อาจจะมองว่าคุณเลือกเยอะก็ได้นะ ไม่ได้ถูกใจใครง่ายๆ นะคะ แต่คนนี้เข้ามาเหมือน มันไปจุดประกายอะไรบางอย่างในใจคุณที่ ที่อยากที่จะเหมือน อ่า ได้ครอบครอง ได้สมหวัง และจากดูคุณน่าจะเลือกคนที่อายุมากซะด้วยสิคะ หรือเขาคนนั้นเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ อืม ไม่ว่าท่านจะเจอกันเพราะเรื่อง โซเชียลก็ได้เจ็ดดาบ การพูดคุย รู้จักกันบนโซเชียลก็ได้ นะคะ หรือบางท่านก็รู้จักกันเพราะเรื่องงานเนาะ มีเจ็ดไม้เท้า นะคะ มาดูต่อเลยค่ะ สรุปแล้วจะเป็นยังไง มีเรื่องกระทันหันเกิดขึ้นแน่นอน เก้าไม้ สิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจ ขออีกสองใบค่ะ คนโสด ให้บอกว่ายังไง อืม ดูที่ไพ่ขยาย โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ อาจารย์มองว่า คนโสดยังลังเลใจ คุณจะมองว่าเฮ้ยมันเร็วเกินไป อะไรก็ตามมันจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ คุยได้ แต่ยังไม่ได้คิดกับแบบ โอ้ชอบมากถึงขั้นแบบ เออเอออรวดเร็วไม่ใช่แล้วนะแบบเนี้ย คุณแค่อยากเรียนรู้นะคะ อยากเรียนรู้อยากรู้จักศึกษากับคนคนนี้ให้มากกว่านี้ คุยแต่ไม่ตัดสินใจเลือกนะคะไพ่จะบอกประมาณนี้นะ อ่าโอเคนะคะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ